เขาบอกว่าสิ่งพวกนี้บ่ควรที่จะกราบไหว้พอเว้าจบเขาก็เอาไม้มาพาดที่มือของพ่อปู่จนหักแต่ยังบ่ได้ไปฮอดไสเหตุการณ์แปลกๆก็ได้เกิดขึ้นเมื่อทามนั้นมีอาการคือกับคนถูกผีเข้าดวงตาของเขาแดงก่ำและเขาเองควบคุมตัวเองบ่ได้แถมเขาเอาหินนั้นมาทุบที่มือตัวเองเจดที่ได้เห็นพอดีเขาจึงได้เอาสร้อยหุ่นพยนต์มาสวมให้กับทามนั่นจึงเฮ็ดให้เหตุการณ์ทุกอย่างสงบลงหลังจากที่ทามมีสติเขาก็ขอบใจเจดที่เข้ามาช่วยเจดก็ได้บอกว่าบางสิ่งบางอย่างถ้าบ่เชื่อก็อย่าลบหลู่จากนั้นพวกเขาก็ได้พากันซ่อมแปลงมือของพ่อปู่ก่อนที่ชาวบ้านจะมาเจอแต่พอมาฮอดตอนเช้าเหตุการณ์ที่บ่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้นเมื่อเนนบิบและเจดได้มาเห็นว่ามีนาได้เสียชีวิตอยู่ในแม่น้ำกับเหตุการณ์นี้เฮ็ดให้ทุกคนนั้นเสียใจหลายและหลังจากงานศพจบอัฐิของลาวก็ได้ถูกเก็บไว้ในรูปปั้นและในขณะเดียวกันเดะก็ได้เจอกับตุ๊กตาตัวหนึ่งที่ปะไว้อยู่เทิงเฮือนเจดจึงได้ขอเบิ่งและเมื่อเขาได้เห็นเขาก็ฟ้าวเอามันไป